สวัสดีครับผมวันนี้ผมเตนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ลาดปลาดุกนะครับอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีพอดีว่าแวะมาติดต่องานแถวนี้ครับก็เจอบรรยากาศที่แบบว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นทุ่งนาซึ่งอยู่ในเมืองที่แบบมีความเจริญแล้ว แต่ก็ยังมีแบบบรรยากาศของทุ่งนาแล้วก็เหมือนมี ป่าไผ่มีริมน้ำครับก็ ทำให้คิดถึงครับเนี่ยก็ถึงบรรยากาศที่แบบ บ้านเฮาครับก็เลยเดินมาเล่นเดินมาจอยพอ เนี่ยมันเหมือนแบบ บรรยากาศบ้านๆครับ ก็เลยลองแวะมานั่งพอมา ดูบรรยากาศครับก็บรรยากาศดีครับ ถือว่าเย็นสบาย เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแถวนี้เนาะก็เนี่ย จริงๆก็ติดถนนเลยครับนี่ มีทุ่งนา แล้วก็มีป่าไผ่ครับ มีป่าไผ่มีแหล่งน้ำ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่แบบเฮ้ยมันเหมือนบ้านนะแถวชนบทแถวบ้านเฮาครับ ทำให้ได้นึกถึงได้เก็บบรรยากาศไป ในเมืองกรุงนะฮะไม่ได้มาเจออย่างที่ก็ถือว่าดีขนาดครับ ลมเย็นครับ โอเคครับ เก็บบรรยากาศมาให้ ดูแค่นี้ครับไปเจอกันใหม่ครับ เนี่ยครับก็อันเนี้ยก็เป็นสวนป่ากล้วยที่ อยู่ข้างทางเนาะก็เดี๋ยวดูบรรยากาศดิเฮ้ยมัน ร่มรื่นดีครับ เนี่ย อันนี้อาจจะเป็นกล้วยที่เขาปลูกเนาะอาจจะไม่ใช่กล้วยป่าหรอกแต่ว่า มันเป็นบรรยากาศที่แบบ โอเคอะ เนี่ยครับ บรรยากาศดีมากเลย ก็ อยู่แถวบางใหญ่ลาดปลาดุกนะครับนนทบุรีนะฮะก็ใครแวะมาแถวนี้ก็ลงมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศได้ โอเคครับผม bye bye